ครับสวัสดีครับสมาชิกแฟนบัตรมวยทุกท่านครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกของรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 เป็นการชิงแชมป์นะครับนะ เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับฝ่ายแดงนะครับเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับ ในพิกัด 118 ปอนด์นะครับนะ คู่ชกวันนี้เพชรหนึ่ง เพชรมวยไทยนะครับนะ เพชรสังวานสอสมานกาเมน 22 ปีนะครับจากพลับพลาชัยบุรีรัมย์ ส่วนสูงนั้นสูงยาวลอยกว่าครับ 172 เซนติเมตร ร้อยกว่าไฟบนผืนผ้าใบนะครับการผ่านมวยนั้นมากกว่าครับกระดูกเบอร์มวยดี 60 กิโลกรัมปล่อยๆซึ่งเป็นเวทที่ใหญ่กว่า พอสมควรนะครับนะ เป็นมวยบูธาตุทรหดดีครบเครื่องระยะประชิดหมัดศอก เปลี่ยนเกมได้ตลอดเวลา แพ้คะแนนให้กับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างในพิกัด 122 ชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยพิกัด 122 และล่าสุดชนะคะแนนเด่น สิทธินายกทวีปตะพงในพิกัด 119 ครับ วันนี้นะครับวันนี้เพชรสังวานนั้นปรับเวทลงมาในพิกัด 118 ชนกับเพชรหนึ่งฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมวยไทย 19 ปีเป็นรุ่นน้องครับ 3 ปี จากฝรั่งเศสนะครับในนามเดิมก็คือไอแซคนะครับโมฮัมหมัด 169 เซนติเมตรนะครับสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับนะ 46 ไฟบนผืนผ้าใบ 55 กิโลกรัมปล่อยๆ หนักแรงทุกลูกบูสู้ดีหลากหลายหัวจิตหัวใจดี ธาตุทรหดดีเยี่ยมซ้อมอยู่ที่เพชรมวยไทยนั่นเอง และก็เป็นมวยที่ว่ากำลังปั้นกำลังสร้าง ทางทีมงานเกียรติเพชร นะครับนะ ก็ไปเข้าไปคารวะป่าชุนอยู่เป็นประจำ วันนี้ก็เลยจะชง ตำแหน่งแชมป์ในพิกัด 118 ปอนด์นี่แหละให้มองดูว่าคู่ขี้สูสีออกไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับ มาดูฟอร์มของเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนั้นชนะน็อกยกที่ 2 อันโตนิโอ ปีอาน่านะครับในพิกัด 117 แล้วมาชนะน็อกยกที่ 1 นะครับฮารุยูกินะครับ ทานิสึในพิกัด 117 ล่าสุดนั้น โชว์ฟอร์มสวยนะครับที่ช่องเจ็ดสีชนะคะแนนดินเนื้อทอง หมวดพง 191 ในพิกัด 118 ครับและเชื่อว่าเพชรสังวานนั้นต้องทำพิกัดเวทลงมาในพิกัด 118 เนี่ยมองดูว่าน่าจะหายใจลดต้นคอครับครั้งนี้ เพราะว่าบทเบียดกันมากยกไปนั้นมองดูว่าจะฮึดไม่ขึ้น หากว่าเกม 3 ยกนั้นไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้ ท้ายๆมองดูว่าอาวุธจะเบากว่าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทย และก็ ค่อยๆต้อนชนะไปในที่สุดครับสำหรับเพชรหนึ่งครับด้วยท่าทรหดที่ดีกว่า และในพิกัดเวทที่ตัวเองถนัด นะครับไม่โดนบีบเยอะนะครับเพราะว่าเพชรหนึ่งนั้นลอยเวทขึ้นมาสบายๆในขณะที่เพชรสังวานนั้นเหมือนเป็นประตูเป็นบันได ให้เพชรหนึ่งนั้น มาเป็นบันไดข้ามไปสู่แชมป์ เพราะฉะนั้นเพชรสังวาลเองก็ปรับเวทพิกัดลงมาถึง118ก็ถือว่า น่าจะมียุ่นมียุบท้ายๆครับน่าจะไม่มีแรงอาวุธน่าจะเบา เข้าไปที่เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยครับจะชนะเพชรสังวานสอสมานกาเมนในพิกัดนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
พิพากษามวยไทยเสียนนท์ล็อกสามชี้ตัวเด็ด กินให้เข็ดทั้งประเทศ